บริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับบริษัทประกันภัยเปิดขายประกันณที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศนะคะโดยอัตราค่าเบี้ยประกันเพียง 365 บาทต่อปีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยเข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นค่ะบริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับบริษัทสยามซิตี้ประกันภัยจัดโครงการประกันลุ้นล้านซื้อได้ที่ไปรษณีย์เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยปานกลางมีโอกาสเข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นโดยกำหนดอัตราค่าเบี้ยประกันเพียง 365 บาทต่อปีหรือเฉลี่ยวันละ 1 บาทแต่ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 200,000 บาทกรณีทุพพลภาพถาวรหรือเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุโดยผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 20-65 ปีสามารถซื้อกรมธรรม์ดังกล่าวได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2558 ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศโดยผู้ที่ซื้อกรมธรรม์จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลทองคำทุกเดือนจำนวน 12 ครั้งรวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นกว่า 9 ล้านบาทเริ่มมอบโชคครั้งแรกเดือนกรกฎาคมนี้ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 1545